มาดูกันว่าเราจะไปทำอะไร ทำอะไรไปรื้อของในที่เก็บของ ที่บ้านเก่า บ้านหลังนี้ บ้านเก่าของไอ้โทนี่ มันเอาอันนี้มาทุบๆวางใส่ถนนไว้บ่ให้ลื่น กุญแจกูอยู่ไสละบาดนี่ มันต้องรื้อแล้วเปิดออกจั่งใดกูสิเป็นบ่ล่ะ โอ้ยพ่อมึงนี่สุดยอด อีเหมียว เปิดนี่ด้วยแมว ดึงออกหรือดึงเข้า มึงก็ดึงอยู่ว่าซั่น อือรถเขาอยู่เนี่ยไฟเปิดใส่ละบัดนี้
นี่ดิ
เปิดดู คือบ่มีไฟโอ้ ติดก็ติดยากบ้านเก่า เอ้ยเบิ่งไฟ
แต่ที่จะบอกว่า
อยู่ข้างในพุ่นน่ะมาเอามันเอาจักรยานมาตันทางไว้นี่ มาเอาออกดูแมว จักรยานมาวางข้างนี่แมวมายกดู มอไซค์บักโทนี่ตัวนี้ กูบอกว่าขายซะก็บ่ขาย ลูกก็ได้ มืดตึ๊ดตือ เอาไปตั้งไว้ข้างนั้นนั่นแหละ คือข้างนี้อือ เอ้า กูว่ามันเปิดบ่ได้อีกล็อกอีกใช้ละไฟ เหมียวมึงเปิดอันนั้นมึงดู นี่ มันต้องยกออกลูกมึง
เนี่ยนะ
เออ
อันนี้ตู้เย็นเอาบ่
นี่บ่เอออันนี้นี่สิเอาอันนี้ กูบ่มีหม้องตั้งเอารื้อออกเถอะแม่เอาออกวางหาหม้องวาง ยุ่นหน่อยของน้องมันก็อยู่นี่ตัวนี้ อืมเตียง
ของน้องเราก็เพียบ
มันมีเบิดเป็นแนวเป็นหาแนวบ่เป็นเอาเอาว่างไว้ก่อน มองใดว่างไหนเอา เออ ผุนแนวเครื่องออกกำลังกายก็มีบ้านตั้งยกไปแม่เบิด มันคือสิขยับออกได้เมียพันเฮาบ่ขยับตัวนี้ก่อน นั่นของมันเราต้องขนถิ่ม เอาดึงออกมาลูก ดึงได้บ่เดี๋ยวเนี่ยดึงออกมานี่แล้วจังสิตูดตู้เย็นไปหั่น มันเสียบอีหยังไว้บ่เข้าใจ
เสียบปลั๊กไฟอันตัว
ปลั๊กไฟอันใดนี่เหม็นหึงอยู่
นี่
ปลั๊ก ปลั๊กไฟตัวใดว่อนปลั๊กฟีสบุกติเอ้ยเอาออกดึงออกเลย
ตัวนี้ อืม
มา เอาซะแม่ดึงออกก่อน ดึงออกมาก็สิโยกตู้เย็นเขา อืม คนของออกถุงอยู่ใส่หลัง นี่ <laughs> อันนี้ก็แช่แข็ง บักกอนล่ะเอ้ยมันเห็ดอีหยังพิลึกพิลืนเนาะ คุณ ไอ้ไอ้ผ้าเช็ดไอ้ <laughs> ผ้ากะแช่แข็งแบบนี้ เอาใส่อันนี้ไอ้เอาไว้ใส่ พวกนี้เอา คุณพวกนี้ค่ะ มันจักปีจักชาติแล้วเอาใส่ถุงมันจะได้ย่อนลงขยะ ง่ายๆ เอาแต่อัน อันยังเสียไฟ จังเสีย ของ พวกนี้มันเป็นอันนี้น้ำแข็ง คุณ เออ แนวโลด
แทนที่เราสิขนออก
นี่ไปโลด ของยังเสร็จแต่ยังบ่เอาไป
เออ
เออกิน ซื้อเอาไม่เรื่อยหูอยู่ว่าเจ้าของมี พอบักโทนี่ นี่ต้องมาติดไปนั่นให้แม่เต นั่นว่ารถมันใส่ได้มันสิใส่ได้บ่
อืม
เอาคนละถุงเอาถุงไม้มา มือกูเจ็บบาด คุณ เย็น อันนั้นไว้ใส่ซุ่มนี่ งัดชั่วสิออกอันนี้มันจะหลอก มันแล้วได้หลายเตยอันนี้สิกินได้วัน
ไม่หมดอายุแล้วเศร้าหมด
ถึงแม่นเบิดเลย เอางัดออกมา อันนี้มันมันสิเบิด
โอ้ยไอศครีมเนี่ย
ไอ้ตะครีมก็มันกิน
กินแล้วกินแล้วไปกินแล้ว
เบิด แล้วก็สอสอ ขวบสองปีแล้วทุกอย่างคือ ใส่ไปคนละถุงเหนียว ถุงมันต้องภาษาอะไรมันต้องละลาย จ้ามันหยัง เนื้อเซ็บใดอิหยังมีหมดมันแทนที่มันเสียวไปนะ
เนาะ
เอาออก มันแล้วได้บาดนี้ แกบอกก็ยกไปแม่งทั้งยังสั่นล่ะ
ต้องให้มันละลายก่อน
มันบ่ละลายแล้วมันอยู่อยู่
แล้วเป็นหยังคือมาบอก
มาเอาเนาะ มันบ่บอกก่อนมันบ่คือพ่อว่าลูกมันสิเอา
คือว่าบอก
ออกก็ได้แล้ว
นี่อันอันนั่นแช่แข็งอยู่นี่
เฮ้ยแล้วได้บาทนี้ไอเตเอ้ยยกไปทางจังซี่ละเตเอ้ย แล้วได้เหนียว
มีแนวงัดบ่
บ่ งัดแล้วมันสิเสียอีก นี่แต่เอายกสีเกียมยกไปข้างนอกละลายอยู่ว่าละลายก็ เฮ็ดหยังบ่ได้ พ่อพวกนี้ต้องเอาไปทิ้ง อยู่บ้าน
แช่แข็งยัง
จักถุงหยังก็เอามาทิ่มใส่นี่ เอาปิดลง
แม่เอาไม้นะแม่หยัง
ไม่หยัง
ท่อนไม้นะ
บ่ได้ดอกหยัง มันมีเบิดซุอย่างค่ะ มีของมีโคเครื่องตรงเครื่องเสียง เตียงมันมันสองอันสามอัน รถมันแล้วกูว่ากูจะเอาโซฟามา เอ้า นี่ก็ได้ คุณซ่อนจะสิกิน เห็นมันก็จะกินมันสั่งเอา มันบ่ได้ดอกคันมันละลายก่อนเอาไปทั้งจังทั้งยังสั่นล่ะ มันต้องยกออก ใส่ สาย ดึงขึ้นเอามาเอาผักใส่ในนี่ ไปบาดนี่ ต้องเสียไปทางไหนวะเนี่ย
มันจะขาเพิ่นมันยกออกตรงนี้
ง่ายจะยกก็ต้องยกช่วยกันยกอยู่ดี คันเอาออกได้มันบ่ใช่หนักแห้งปานใดได้ล่ะ ออกได้ก็เอาออก อุ้ยหีร่วงแม่ แม่ขอบมันมันเสียแล้วข้างนั้น ติดกันนี่ตีนมัน เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว มันสิทับมือกู เนี่ยค่อย ค่อย เก็บเก็บเก็บออก
มันบ่พ้นล้อจักรยาน
แม่มึงอะ แม่งบุบาด อย่าหลอก เบิ่งบ่ได้ สกปรกสุดยอดหม้องเก็บของ บักโน่ เปิดอันยกอันนั้นขึ้นได้จักหน่อยบ่หือบ่ต้อง บ่ต้องก็ต้องช่วยกันยก ออกทางประตูนี่มันสิสูงไปบ่ล่ะลูก รถห้าง เข้าสิซ่อม เดี๋ยวเดี๋ยว